เอาเลยครับสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยครับวันนี้พวกผมขอส่วนวันนี้ผมเล่นเกม เกม อะไรวะพิกเซลอะพิกเซลอะเออ อันนี้ก็มาลองเล่นกันดูในโทรศัพท์นะ ก็เป็นการใช้โปรแกรมครั้งแรกเลยนะ มันไหมเนี่ยเออ รายการซัมเมอร์ไปดูกันเลย เน็ตแรงไหมเนี่ย จะไหวไหม ไปหรือเปล่า เน็ต ตัดไปตอนเน็ตมานะจ๊ะ เดี๋ยวตัดตรงนี้เลยเหรอ อ่าตอนนี้เน็ตก็เริ่มจะมาสักนิด <coughs> เอ้ย เรื่องเราโสดนะจีบได้โสดโปรดจีบค่ะจุ๊บจุ๊บไม่เล่นไม่เล่นหน้ากากนักร้องมาร์ค เออ <coughs> กูเป็นไรเนี่ย อะไรดีวะ อืมต้นไม้เหรอ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เน็ตจะดับนะจ้าเดี๋ยวตัดไปตอนเริ่มเลย กูว่าไม่มีคนเล่นว่ะต้องเปลี่ยนเซิร์ฟสักหน่อย เลื่อนมาเออเปลี่ยนไงวะ นี่หรอ นี่ออก ปึ๊บอ่าได้อยู่ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยค้าง เฮ้ย เฮ้ยค้างเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปก่อน อ่าหายค้างนะเอ้ย ค้างอยู่ได้ค้างนะค้างดีโทรศัพท์นี่ เออ อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์ของผมนะครับก็ เล่นเลยเล่นต่อ ก็จะมีอะไรให้เล่นกันบ้างอ่า อันนี้ผมก็ไปอัพเน็ตมาหน่อย อ่ะเฮ้ยเฮ้ยกูเข้าผิด โอ้ตายห่า มีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะคอมกากเฮ้ยโทรศัพท์กากเออ ไม่ต้องโทษโทรศัพท์เอ้าไม่มีคนเล่นอีกแล้วเปื่อยไหว อ่าเจอเซิร์ฟละน้ำค่ะน้ำค่ะเหรอเข้าไปกัน อะไรวะ อะไรวะงง เดี๋ยวเดี๋ยวนี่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  คืออะไรวะลาดเทพห้องพระ เนี่ยโซจีบได้เออ ได้ละ อาวุธเหรอ เฮ้ยเราจะไปโซนเดียวกับเขายังไงวะ ไม่ต่ำอ่ะลงยังไงวะ ลงไม่ได้นี่หว่า เฮ้ยไอ้นั่นตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะน่ะ เอ้าไปอยู่ตรงพื้น มึงเมาบ่เฮ้ยมึงเมาบ่ ช่างมันเถอะ อะไรเนี่ย โอ้แปะไม่ได้ <coughs> ไปก่อน ทำอะไรกัน อะไรกันเออ เร็วๆดี ตัดไปตอนเริ่มแล้วกัน ช้าจุง แป๊บ อ่า ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้ว มาเริ่มกันเลย มันเล่นยังไงเนี่ย อาหารอร่อยเหรอ ให้ให้วาดอาหารอร่อย ยังไงวะ แต่นะครับผม ก่อนอื่นเอาจานสีขาว เฮ้ย จานสีขาวหน่อย จานหน่อย ระวังไงอะ อ๋อ จานจานจานได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห แต่มันก็ พิกเซลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอ้า เอ้า โอ้ย เกมในโทรศัพท์นี่แม่ง ปวดตับเลยครับ ผมว่าผมไม่เล่นแล้วครับ โอ้ เกมนี้แบบ อ่า ปวดตับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้ผมนะครับ แล้ววันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย โอ้ยสัตว์โปรแกรมนี้ใช้ยากจริงๆ